ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ก็จะพามาชมนะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องตัดหญ้านะครับ รุ่น สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ รุ่น สี่หนึ่งหนึ่ง นี้นะครับ ก็มีหลายยี่ห้อนะครับท่านผู้ชม ก็วันนี้จะมาพูดถึงตัวนี้นะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ เครื่องตัวนี้ก็คือว่านะครับ อ่าก็ใช้งานมาเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับ ก็ เครื่องพวกนี้ก็จะมี ถังน้ำมันนะครับ อันนี้จะมาพูดถึงเรื่องถังน้ำมันครับ ถังพวกนี้นะครับมีอายุการใช้งานเหมือนกันนะครับ พวกสาย สายน้ำมันตัวนี้นะครับ อพอใช้ไปนานๆนะครับ ก็ นี่นะครับ ดูดูเหมือนปกตินะครับ แต่พอเราลองบิลองฉีกดูนะครับ มันจะมีเนี่ยครับ บางทีมันซึมมันรั่วนะครับ บางที ถังอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็น้ำมันมันก็ไหลลงมานะครับ บางทีเราก็นึกว่า เป็นที่ตัวก๊อก เป็นที่ตัวคาบูนะครับ ก็อันนี้จะมาพูดถึงเฉพาะเคสเครื่องนี้นะครับ ก็เครื่องนี้ก็ มีรอยรอยแตกรอยร้าวนะครับ บางทีมันก็ซึมออกนะครับ ตาม ตามถังนะครับ บางทีมองไม่ออกครับ มันจะ ร้าวคล้ายๆ เส้นผมนะครับร้าวยาวไปนะครับ ก็ ทำให้น้ำมัน มันไหล ออกนะครับ บางทีไหลลงมาหาก๊อกหาคาบูนึกว่าคาบู ล้างคาบูแล้วก็นึกว่าคาบู รั่วคาบูน้ำมันท่วมหรือก๊อกเสียนะครับ ก๊อกรั่วนะครับ แต่อันนี้ได้ทำการล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ นี่นะครับดำปีเลยนะครับ น้ำมันล้างครับก็ใช้แปรงครับ เอาแปรงอะไรก็ได้ครับ ที่ขนขนแข็งๆนะครับ น้ำมันเบนซินนะครับ แล้วก็ ใช้น้ำมันเบนซิน แล้วก็แปรงขัดถูนะครับ แล้วก็ ถ้ามีปืนลมนะครับ ปืนลมแบบนี้นะครับ เนี่ย มีปั๊มลมนะครับ แล้วก็ เราก็ เอาปืนลมนะครับ ยิง นี่ครับ เอาน้ำมัน นี่นะครับ นี่ครับก็ใช้น้ำมันเบนซินนะครับ ก็เจาะรูเล็กๆครับ ก็ราดแล้วก็แปรงถูขัดนะครับ แล้วก็เอาปืนลมเป่าก็จะสะอาดอย่างนี้นะครับ นี่นะครับคราบดำปีเลยนะครับ นี่นะครับ ล้างออกมานะครับ ให้มันใสเลยนะครับ ให้มันเอี่ยมเลยนะครับ เราจะได้ เห็นจุดที่มัน รั่วมันไหลมันซึมอะไร เครื่องบกพร่องตรงไหนเราก็จะเห็นชัดนะครับ แต่ถ้าเครื่องเราใช้งานไปนานๆนะครับ อาจจะมีคราบน้ำมันสองทีน้ำมันออโตลูปต่างๆนะครับ ก็ทำให้ฝุ่นไปเกาะนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องถังครับ ถังก็มีหลายแบบนะครับ เดี๋ยวพามาชมถังแบบต่างๆนะครับ ด้านนี้นะครับ นี่ครับ ถังรุ่น สี่หนึ่งหนึ่งนะก็มีหลายแบบนะครับ เนี่ยครับ อย่างอย่างยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับ เนี่ย ดูดูเผินๆนะครับ เหมือนไม่มีอะไรนะครับ ที่จริงก็ รั่วซึมนะครับ เอากาวอะไรมาอุดก็บางทีก็ เอากาวอย่างดีมาอุด บางทีเจอน้ำมันเบนซินไปก็รั่วเหมือนเดิมนะครับ ไหลเหมือนเดิม อ่า ก็ ถังน้ำมันนะครับ เขาจะมี อ่าตัวกรองด้านบนนะครับ บางรุ่นเนี่ยอย่างเช่นรุ่นนี้นะครับนี่ครับ อันนี้เป็นกรองละเอียดนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ฝุ่นให้ตะกอนตกลงไปนะครับ ก็เวลาเราเติมน้ำมันนะครับ ก็ให้เราใช้น้ำมันที่ สะอาดนะครับ ภาชนะที่ สะอาดนะครับ ใส่น้ำมันนะครับ เราก็จะมองเห็น ฝุ่นเห็นตะกอน ถ้าเห็นแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้ดี แล้วก็อย่าให้มีน้ำไปเจือปนกับน้ำมันนะครับ เพราะว่าจะทำให้เครื่องสะดุดนะครับ น้ำมันปัจจุบันนี้ก็มีหลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็น อี ยี่สิบ น้ำมันเบนซิน เก้าสิบเอ็ด น้ำมันเบนซิน เก้าสิบห้า ต่างๆครับ ก็มีหลากหลายสีนะครับ อย่างเช่น อ่าเบนซินก็ออก ออกเป็นสีแดงๆนะครับ บางบาง เบนซินบางอันก็บาง นี่ก็ออกเป็นสีส้มนะครับ อี ยี่สิบ ก็ออกเป็นสีเขียวก็มีนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็ อี ยี่สิบ นะครับ จะออกแดงออกเขียวนะครับ บางบางครั้งก็เขียว เขียวใสสวยนะครับ ก็มีหลาย ให้เราเลือกนะครับ น้ำมันแล้วแต่จะเลือกใช้นะครับ ตามที่ใช้มานะครับ ไม่ว่าจะเป็น อี ยี่สิบ เก้าหนึ่งเก้าห้า หรือ อ่าพวกแก๊สโซฮอล์เบนซินต่างๆนะครับ ก็ ที่จริงมันใช้ได้หมดนะครับ แต่เรา มองข้ามว่าบางครั้งนะครับ อ่า ถังของเรานะครับ มัน สายน้ำมันต่างๆนะครับ มันรั่วหรือเปล่านะครับ แล้วก็ตะกอน ขี้ดินขี้ฝุ่นนะครับ บางทีมันหล่นลงไปนะครับ นี่นะครับ จะเป็นตะแกรงละเอียดนะครับ ป้องกันพวกขี้ดินขี้ฝุ่น เศษต่างๆ ครับ เพราะว่าเวลา ใช้งานไปนานๆนะครับ มันจะทำให้ น้ำมันไหลไม่สะดวกไหลไม่คล่องครับ ก็ไปอุดตันตามสายนะครับ ตาม ก๊อก ทีละเล็กทีละน้อยสะสมไปเรื่อยๆ ก็ทำให้เครื่องสะดุด ทีนี้หลายๆคนก็ อาจจะมาโทษน้ำมันตัวนั้นไม่ดี น้ำมันสีนี้ไม่ดี ที่จริงน้ำมันก็ใช้ได้ทุกยี่ห้อครับก็ แล้วแต่เราจะเลือกเอาแล้วก็ดูแลเครื่องเราด้วยนะครับ ก็ เรื่องถังน้ำมันนะครับก็จะมี บางรุ่นก็จะทำเป็นนี่นะครับด้านล่าง ก็จะมีไส้กรองนี่ครับเล็กๆไส้กรองละเอียดนะครับ นี่นะครับ สามารถถอดตัวถอดออกมาได้นะครับแล้วก็มีลูกยางตัวนี้ครับ ลูกยางตัวนี้จะจะกระชับกับรูตัวนี้นะครับ ถ้าลูกยางเริ่มหดตัวนะครับเริ่ม เริ่มแข็งหดตัวแล้วก็ทำให้มัน ไม่กระชับมันหลวมมันอะไรครับทำให้น้ำมันรั่วซึมหยดได้ครับ นี่ครับ รุ่นนี้กับรุ่นนี้เหมือนกันเลยนะครับ แต่ อันนี้จะทำแบบ ตัวพลาสติกเชื่อมติดกันมาเลยนะครับบล็อกนี้แต่ตัวนี้สามารถที่จะถอดออกได้ ทุกอย่างเหมือนกันแตกต่างกันนิดเดียวแต่ใช้กันได้นะครับ เพราะว่าเครื่องรุ่นนี้มีหลายยี่ห้อนะครับ แล้วก็ขนาดถังต่างๆก็อาจจะ บางรุ่นก็ทำมาใหญ่ครับบางรุ่นก็ถังทำมาเล็กแล้วก็อันนี้จะเป็นโครงไอ้พลาสติกจะหล่อมาเป็นตัวเดียวกันเลยนะครับก็ ก็แล้วแต่เราจะเลือกใช้นะครับ นี่ครับอันรุ่นนี้ก็ถอดได้นะครับแต่ที่เห็นปัญหาพอหลายๆปีนะครับก็แข็งหดนะครับ เราต้องหาอะไรมาเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้ารุ่นนี้ก็หล่อเป็นชุดเดียวกันเลย ไม่ต้องถอด ก็ใส่ได้เหมือนกัน นี่นะครับพอพลิกออกมาก็ มันจะมีรู ลงบล็อกเดียวกันได้เลย แต่มามาสังเกตดูตรงนี้ครับ อันนี้ถอดได้ อันนี้จะถอดไม่ได้ ครับแล้วก็ขนาดถังต่างๆก็ นี่นะครับ อย่างรุ่นนี้ก็ ไซส์ก็แตกต่างกันนะครับ ก็ ระวังเรื่องน้ำนะครับไปผสมกับ น้ำมันนะครับก็ ไส้กรองก็หมั่นดูแลทำความสะอาดนะครับ นี่นะครับ ส่วนน้ำมันออโต้ลูปก็ เลือกใช้นะครับแล้วแต่เราชอบ ยี่ห้อตัวไหนนะครับ ครับก็สำหรับออโต้ลูปนะครับก็บางคนก็ชอบแบบมีกลิ่นหอมนะครับ ก็มีให้เลือกหลายแบบหลายยี่ห้อนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของ ตัวนี้จะมีกลิ่นหอมนะครับเวลา ตัวบางคนอาจจะชอบไม่เหมือนกันนะครับ ก็มีหลายยี่ห้อนะครับ สามารถที่จะใส่ได้เลยนะครับ สำหรับเครื่องยนต์สองจังหวะนะครับใส่ได้เลย สี่จังหวะก็ดูแลน้ำมันเครื่องนะครับให้ดีนะครับอย่าให้แห้งนะครับไม่ให้ดำ ครับ มาพูดถึงเรื่องสายนะครับ สายน้ำมัน บางทีเรามองอย่างนี้นะครับ เหมือนอันนี้เป็นสายน้ำมันที่มากับตัวเครื่องครับ บางทีต้องดูให้ดีนะครับ เพราะว่าบางทีมัน มันแตกนะครับ แตกแบบ แบบมองไม่รู้เลยครับว่ามัน เราต้องกดบีบดูให้ดีครับเนี่ย อย่างตัวนี้นะร้าวตรงนี้ครับ ก็ทำให้น้ำมันหยดรั่วซึมได้นะครับ พอหยดลงมา หาตัวคาบูนะครับ ตัวก๊อกเรานึกว่าก๊อกรั่วคาบูเสียไม่ใช่นะครับ บางทีก็ร้าว ร้าวเป็นเป็นเหมือนเส้นผมนะครับ อาจจะมองถ้าไม่สังเกตให้ดีก็ ไม่รู้นะครับว่ามันแตก ก็เดี๋ยวก็จะมาประกอบเครื่องนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ก็เปลี่ยนอะไหล่ตัวนี้ไปแล้วนะครับ มันแตกนะครับ อันนี้ใส่ตัวใหม่ไปแล้วนะครับ ประเก็นถ้วยคาบูก็ดูให้ตรงรุ่นดีๆนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็ลักษณะคล้ายกันเหมือนกันมากนะครับ แต่มีความแตกต่างครับ ถ้าดูดีๆ นี่ครับ นี่ครับ ก็ดูให้ตรงรุ่นนะครับ บางทีเราซื้อลูกยางมาเอาทำไมใส่ไปทำไมยังรั่วอีก บางทีมันมีอันเล็กอันใหญ่นะครับ เบอร์เล็กเบอร์ใหญ่ต้องเทียบกับร้านซื้อให้ดีนะครับ แล้วก็ตาต้องดูดีๆด้วยนะครับ ไส้กรองแบบสำเร็จเลยก็มีนะครับเนี่ยไส้กรองต่างๆนี่สายสะพายอะไรตัวใหม่นะครับ เก็บก่อน ส่วนเรื่องเอ่อสายน้ำมันนะครับ ถ้าเราซื้อเป็นชิ้นเป็นอันก็อาจจะแพงหน่อยนะครับเนี่ยนะครับ เป็นชุดสำเร็จก็มีนะครับ รุ่นตรงรุ่นเลยก็มีนะครับ ตรงนี้ก็จะมีที่หนีบสายนะครับ เพื่อไม่ให้ให้มันกระชับแน่นนะครับ แต่สำหรับถ้าเราซ่อมบ่อยๆนะครับเนี่ยครับซ่อมบ่อยๆเราซื้อมาเป็นขดเลยนะครับ ก็มีหลายรุ่นหลายเบอร์หลายแบบหลายขนาดนะครับ ไซส์รูต่างๆนะครับ ก็มีหลายเกรดเหมือนกัน แล้วถ้าเราจะเลือกใช้นะครับ ก็ดูให้ดีนะครับ อันนี้เกี่ยวกับเรื่องถังน้ำมันเรื่องอ่าน้ำมันนะครับต่างๆนะครับ หม้อกรองไส้กรองก็ต้องดูให้ดีนะครับ อย่างเช่นหม้อกรองต่างๆครับเนี่ยพอเราใช้ไปสักวันสองวันนะครับ หรือลุยแค่งานเดียวนะครับ นี่ดูฝุ่นนะครับเนี่ยครับท่านผู้ชมเนี่ยครับเนี่ยอันนี้ภายนอกครับ พอมันดูดอากาศเข้าไปนะครับ ก็มันสะสมกับไส้กรองนานๆไปก็เยอะนะครับ บางครั้งเราไปโทษแต่น้ำมันยี่ห้อนั้นไม่ดียี่ห้อนี้ไม่ดีนะครับ ก็อันนี้ไม่ใช่นะครับ บางทีต้องดูแลเครื่องครับ บางคนซื้อมาปีสองปีไม่เคย ดูแลรักษาก็ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมก็ให้เราดูองค์ประกอบหลายๆส่วนหลายๆอย่างคู่กันไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะ มาประกอบเครื่องนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ไส้กรองนะครับล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะประกอบ อันนี้ก็จะประกอบใช้งานไปก่อนนะครับเดี๋ยวก็ จะสั่งถังน้ำมันตัวใหม่มาให้นะครับ อันนี้นะครับ ถ้ามันไม่ยุ่ยนะครับก็ล้างทำความสะอาดเอา นี่นะครับ ไส้กรอง ก็มีหลายสีนะครับสีดำก็มีสีขาวก็มีนะครับ ก็ ถ้ามันยังไม่ยุ่ยไม่ผุไม่ยุ่ยนะครับ เวลาล้างเราก็ตรวจเช็คดูแล้วก็ชโลมตัวทีนิดหน่อย แล้วก็ประกอบก็ช่วยให้ฝุ่น มันไม่จับมาเกาะ ก่อนที่จะเข้าไปในตัวเครื่องครับ ก็เดี๋ยวจะไปชมการประกอบ เดี๋ยวไปตัดไปดูภาพตอนเสร็จเลยนะครับ นะครับเราก็ประกอบถังเข้าไปนะครับรุ่นนี้ก็จะมีน็อต สองตัวนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ถอดออกมาก็จะมียางลูกยางรองกันกระแทกนะครับ ด้านล่างหนึ่งตัวนะครับ ก็สายน้ำมันก็เสียบเข้านะครับ สายน้ำมันเสียบเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ สายน้ำมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับก็จะมีคลิปหนีบนะครับอย่าลืมไอตัวหนีบสายก็อย่าลืมใส่ไปด้วยนะครับ นี่นะครับก็ประกอบ ใส่ไส้กรองครับ อันนี้ตรงนี้จะมีไส้กรองอยู่สองที่นะครับนี่นะครับด้านบนหนึ่งตัวจะเป็นรูปร่างสี่เหลี่ยมนะครับ นี่ครับด้านล่างก็จะเป็นแบบวงกลมนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ นี่เลย นี่เลย จัดให้สวยงามเป็นระเบียบแล้วก็ ประกอบเข้าไปนะครับ นี่นะครับปิดเข้าไปแล้วก็ น็อตยึดหนึ่งตัวนะครับตรงนี้ หมุนขันน็อตให้แน่นนะครับแล้วก็ เติมน้ำมันเบนซินลงไปนะครับ เบนซินนะครับ ภาชนะที่ใส่ก็เน้น ใสสะอาดนะครับ อย่าให้มีตะกอนน้ำต่างๆครับไปผสมนะครับ เป็นเก้าห้า เก้าหนึ่ง อี ยี่สิบนะครับ เน้นสะอาดนะครับ นี่ครับไส้กรองพวกนี้นะครับ ต้องถ้ามีตะกอนก็ต้องทำความสะอาดเป่าให้ดีนะครับเพราะว่า อันนี้มันสะอาดแล้วนะครับผมก็เลยเทไปเลยนะครับต้องกรอง เวลาเราไปซื้อน้ำมันนะครับ ภาชนะที่ไปใส่ก็ต้องสะอาดด้วยนะครับ จะได้เครื่องจะได้ทำงานเต็มประสิทธิภาพนะครับ ปิดฝาให้ดีนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทให้ชมนะครับแล้วก็เปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์นะครับเปิดสวิตช์เรียบร้อยแล้วก็จะสตาร์ทให้ชมเลยนะครับ ครับ ก็เป็นอันจบเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับรุ่น สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้า มาให้การติดตามแล้วก็รับชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ